หนึ่งในรถยนต์ของ Toyota ที่แอดมินอยากให้มีมาจำหน่ายในประเทศไทยจริงๆครับสำหรับเจ้า Toyota Hyryder นั่นเองครับคุณผู้ชม ทางค่าย Toyota ครับได้มีการเปิดตัว Toyota Hyryder รถยนต์แนวอเนกประสงค์ SUV รุ่นใหม่ครับในประเทศอินเดียเป็นที่แรกนั่นเองครับและก่อนหน้านี้ครับได้มีรายงานว่าทางค่ายเองครับก็มีแผนการที่จะส่งรถรุ่นนี้ออกไปยังต่างประเทศด้วยครับ โดยตัวรถครับได้เป็นรถยนต์ที่กระแสตอบรับเรียกได้ว่าดีเยี่ยมมากๆอีกหนึ่งรุ่นครับซึ่งมันจะมีราคาเริ่มต้นถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วอยู่เพียงแค่ สี่แสนหกหมื่น บาทไทยเท่านั้นครับการที่ Toyota Hyryder ได้รับผลตอบรับที่ดีเยี่ยมขนาดนี้หรือว่ากระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมขนาดนี้ครับอาจจะเป็นเพราะการเปิดตัวครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นในประเทศอินเดียครับพฤติกรรมของผู้บริโภคในประเทศอินเดียครับคุณผู้ชมรถ SUV ขนาดเล็กหรือ SUV ที่เป็นอเนกประสงค์ครับจะได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอินเดียนั่นเองครับต่างจากบ้านเรานะครับที่เป็นรถซีดานที่ได้รับความนิยมมากกว่าครับประเทศอินเดียครับตรงกันข้ามเลยครับรถที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในไทยก็คือรถ SUV ครับยิ่งเป็นรถ SUV ขนาดเล็กครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าขายดีมากๆครับด้วยลักษณะภูมิประเทศครับรวมถึงประชากรครับถนนทั้งหลายของอินเดียครับเขาต้องการรถที่อเนกประสงค์และมีความสามารถคล่องตัวในการขับขี่บนถนนประเทศอินเดียนั่นเองครับนี่เลยครับถึงเป็นหนึ่งเหตุผลหลักครับว่ารถ SUV ทั้งหลายครับไปกระจุกตัวรวมอยู่ที่ประเทศอินเดียซะส่วนใหญ่ครับรวมถึงการเปิดตัวครั้งนี้ด้วยครับสำหรับเจ้า Toyota Hyryder นั่นเองครับ Hyryder ครับผู้ชมตัวรถจะมีความโดดเด่นด้านการออกแบบดีไซน์กระจังหน้าแบบคริสตัลอะคริลิกครับจะห่อหุ้มไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ครับรูปลักษณ์เฉียบคมตัวระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าครับจะติดอยู่ที่บริเวณกันชนนั่นเองครับในขณะเดียวกันครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั้นก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆตัว C ครับคุณผู้ชมตัว C แบบ ซี เอช อาร์ หรือว่าคล้ายๆกับ Civic Gen ก่อนนั่นเองครับแต่ว่าจะดูแคบกว่าและก็เล็กกว่านั่นเองครับส่วนทางกันชนด้านหลังครับจะมีแผ่นกันกระแทกขนาดใหญ่ครับเพื่อให้มันดูสมบุกสมบันในการใช้งานแบบอเนกประสงค์สไตล์ SUV นั่นเองครับ ในด้านของมิติตัวถังของ Toyota Hyryder ในรุ่นนี้ครับจะมีความยาวตัวรถขนาดอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรครับความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรครับและความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรครับมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิเมตรซึ่งถือว่าเป็นมิติของตัวรถที่มีความใกล้เคียงกันกับรุ่น ซี เอช อาร์ นั่นเองครับสำหรับรายละเอียดภายในตัวรถครับจะมาพร้อมกับฟีเจอร์สัมผัสหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วครับรวมกับแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วครับมีสวิตช์ในการเลือกโหมดการขับขี่ด้วยนะครับแผงหน้าปัดและประตูเป็นแบบ Soft Touch ครับโดยมีเฉดสีน้ำตาลครับที่จะเข้ากับเบาะหนังแบบ Duo Tone ครับพร้อมกับหลังคาสลูปแบบพาโนรามาฮะจอแสดงผลบนกระจกด้านหน้าครับแล้วก็กล้อง ส สามร้อยหกสิบ องศา แท่นชาร์จแบบไร้สายครับ เบาะนั่งแบบระบายอากาศ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี จากด้านหลังด้วยฮะ และมีการควบคุมเครื่องเสียงผ่าน Google Assistant และก็ Siri นั่นเองฮะ ขุมกำลังของ Toyota Hyryder ในเจเนอเรชันนี้ครับ มีให้เลือกด้วยกันอยู่ สอง แบบครับ อย่างแรกเลยครับ ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดด้วยกันครับ สามารถเลือกเกียร์ได้นะครับ ในประเทศอินเดียว่าเราต้องการแบบเกียร์ธรรมดา หรือว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองครับส่วนอีกหนึ่งขุมกำลังที่เป็นทางเลือกนะครับ ก็คือเครื่องยนต์แบบไฮบริดครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ไฟฟ้า ทำให้มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าครับ และก็แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนั่นเองครับ จากข่าวนี้แล้วก็การให้การของทาง Toyota นะครับ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าฮือฮาเหมือนกันนะครับ เพราะว่านอกจากอินเดียแล้วเขาก็มีแผนในการเปิดตัวในประเทศอื่นๆด้วยครับ ถ้าหากให้แอดมินคาดการณ์ดูแล้วครับ อาจจะเป็นประเทศอินโดนีเซียตามมาครับ ส่วนในเอเชียครับ หรือว่าอาเซียนประเทศอื่นๆครับ อาจจะต้องรอลุ้นอีกทีนึงครับ จริงๆเราก็อยากให้มาไทยเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ตัวเลือกสำหรับลูกค้าในประเทศไทยเราสำหรับ เอส ยู วี ขนาดเล็กยังมีช่องว่างอีกเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ใดๆครับ เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เล็กแล้วก็ เอส ยู วี อเนกประสงค์ที่เป็นไซส์เล็กเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง ประเทศไทยเรานั้นยังมีตลาดกว้างพอสำหรับทุกๆแบรนด์เลยครับ